มาจ้าทุกคนวันนี้เราจะพามาทำแยมลูกหม่อนกัน อันดับแรกก็เทลูกหม่อนที่ล้างสะอาดแล้วลงในหม้อเปิดไฟกลาง และเติมน้ำตาล ลูกหม่อน 100 กรัม น้ำตาล 100 กรัม คนให้ทั่ว คนไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย เนี่ยก็เคี่ยวไปอย่างเงี้ย เคี่ยวไปนะ รอไปจ้ะ นี่ไง น้ำตาลละลายแล้ว ก็จะอยู่ในสภาพนี้ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวมันเข้าไป คนมันเข้าไป อ่ะ ตั้งมันไป อ่ะ ยังไงยังไงลูกหม่อนมันก็ไม่เละสักทีมึงเอ้ย อ่ะ เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีก เคี่ยวยังไงก็ไม่เละ ดูสิ อ่ะ ปิดแก๊ส ก็ยังไม่เละอีก ผ่านไปละ 10 นาที อ่ะ ตักออก ปิดไฟแล้วตักออก เสร็จแล้วก็เอามาปั่น ไม่ต้องปั่น